3. การรักษาผลประโยชน์ของบริษัท 3.1 สนับสนุนและกำกับดูแลให้บริษัทและหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินธุรกิจด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน อีกทั้งสื่อสารให้ลูกค้า คู่ค้า ผู้รับเหมา ซัพพลายเออร์ คู่สัญญาทราบด้วยว่า บริษัทคาดหวังให้พนักงานทุกคนปฏิบัติตนตามมาตรฐานบรรษัทภิบาล นายเอ็ม พนักงานฝ่ายจัดซื้อ ต้องการสั่งซื้อสินค้าชนิดหนึ่งเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการให้ผู้ขายหลายรายจัดทำใบเสนอราคาให้กับบริษัทเพื่อนำมาคัดเลือก แต่ทว่านายเอ็มเป็นเพื่อนกับผู้ขายรายหนึ่ง จึงได้แอบบอกราคาที่ผู้ขายรายอื่นๆได้เสนอมาทั้งหมด ทำให้เพื่อนของตนสามารถเสนอราคาได้ต่ำกว่า โดยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ทำให้บริษัทได้ประโยชน์ในการซื้อสินค้าในราคาที่ต่ำที่สุด และยังได้ช่วยเหลือเพื่อนตนอีกด้วย การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง บริษัทควรจัดให้มีการเสนอราคาอย่างโปร่งใส โดยไม่ควรเปิดเผยราคาแก่ผู้เสนอราคารายอื่น เพื่อให้เป็นไปตามหลักจรรยาบรรณที่ดี
เลขาของผู้บริหารท่านหนึ่ง ได้เข้าร่วมประชุมแผนกลยุทธ์ 5 ปีของบริษัท ทำให้ได้ทราบว่าบริษัทมีแผนที่จะลงทุนในศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ภายในปีหน้า ซึ่งข้อมูลดังกล่าวยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ และผู้บริหารระดับสูงในที่ประชุม คาดการณ์ว่ามูลค่าหุ้นของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน เลขาคนดังกล่าวจึงได้ทำการซื้อหุ้นตัวนั้นของบริษัทโดยเร็ว การกระทำดังกล่าวของเลขาถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง พนักงานและผู้บริหารจะต้องไม่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการซื้อขายหลักทรัพย์ อีกทั้งต้องไม่นำไปเปิดเผยกับบุคคลภายนอก จนกว่าข้อมูลจะถูกเปิดเผยต่อระบบของตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลอย่างเท่าเทียมกัน มิฉะนั้นจะเป็นความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งได้มีบทบัญญัติเพิ่มเติมมาตรการการลงโทษทางแพ่ง นอกเหนือจากการลงโทษทางอาญาอีกด้วย
3. การรักษาผลประโยชน์ของบริษัท คิดถึงประโยชน์ของบริษัทเป็นหลัก แม้ต้องเสียสละประโยชน์ส่วนตัว หลีกเลี่ยงการประพฤติปฏิบัติที่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับบริษัท ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เช่น ไม่ประกอบกิจการส่วนตัวที่แข่งขันกับบริษัท ไม่ฉกฉวยโอกาสทางธุรกิจของบริษัทไปเป็นของตนเอง ท่านทราบว่าบริษัทกำลังจะทำธุรกิจเป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่าง และท่านมีญาติที่นำเข้าเนื้อจากต่างประเทศระดับพรีเมียม จึงแนะนำให้ญาติเสนอราคากับทางบริษัท และได้นำข้อมูลที่เป็นความลับของซัพพลายเออร์เจ้าอื่น มาบอกแก่ญาติของท่าน เพื่อให้ญาติของท่านได้เปรียบในการทำเงื่อนไขกับบริษัท ถือเป็นการกระทำที่ผิดต่อจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ท่านสามารถแนะนำสิ่งที่ดีเพื่อประโยชน์สูงสุดให้แก่บริษัทได้ แต่ท่านจะต้องไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจดังกล่าว หรือหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง และให้การดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนและเงื่อนไขที่ถูกต้องของบริษัท
3.3 ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ของตน แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวและพรรคพวก เช่น ไม่กระทำธุรกรรมในนามบริษัทที่อาจเกื้อให้เกิดผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของบริษัทเพื่อรับผลประโยชน์อื่นใดจากผู้รับเหมาหรือซัพพลายเออร์ ผู้จัดการโครงการลงทุนได้ดำเนินงานโครงการกับภาครัฐ โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เคยเป็นพนักงานภาครัฐ ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวโดยตรง และเพิ่งลาออกจากตำแหน่งมาได้เพียงแค่ 2 เดือน ก็ได้เข้ามารับตำแหน่งในบริษัทเพื่อช่วยประสานงานทำให้บริษัทได้งานในโครงการนี้ การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง นโยบายการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันระบุไว้ว่าในการจ้างพนักงานรัฐจะต้องมีช่วงเวลาเว้นวรรคอย่างน้อย 2 ปี ก่อนที่จะเข้ามารับงานของบริษัท หรือพิสูจน์ได้ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเดิมนั้นไม่ได้สอดคล้องกันกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่บริษัทมอบหมาย